ถ้าจะเชื่อมโยงกับเรื่องการต่อยอดแล้วก็ tag team เนี่ย เราเชื่อว่าโลกอนาคตเนี่ย เราต้องการคนที่เป็น change maker มากขึ้นนะคะผู้นำเดี่ยวยังมีความสำคัญนะคะผู้นำเดี่ยวที่ วิเคราะห์ปัญหา เห็นปัญหาใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆเนี่ยได้ก่อนใครใครอื่นนะคะสั่งสมประสบการณ์ความรู้แต่ถึงที่สุดเนี่ยเขาทำคนเดียวไม่ได้นะคะ การสร้างเครือข่ายหลายท่านก็พูดยังเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วเครือข่ายที่ว่านั้นเนี่ย เป็นเครือข่ายที่วางอยู่บนพื้นฐานความเท่าเทียมอันนี้เป็นความคิดในเชิงอุดมคตินะคะซึ่ง ถ้าเราจะ เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มันมีพลังเนี่ย นั่นคือความพยายามที่เราจะไป นะคะ